สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ ในวันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณออฟนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะผมก็จะพูดถึงว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผมได้พูดคุยกับคนที่มีลักษณะหลาย ๆ บุคลิก ก็จะมีความเป็นแฟชั่นในการแต่งกายนะครับ แล้วก็บุคลิกต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงการสวมใส่นาฬิกาบนข้อมือ คุณออฟก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ผมเหมือนได้เห็นเขาแต่งกายใช่ไหมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่งกาย ก็อันนี้แหละที่วันนี้เราจะเข้าประเด็นกันนะครับ ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของนาฬิกาเนอะอันดับแรกก็จะให้คุณออฟได้แนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าคุณออฟเขาเป็นใครนะอ่ะครับ
ก็สวัสดีค่ะออฟนะคะออฟก็ตอนนี้ทำงานเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นแอร์มาก่อนก็จะทำหน้าที่คืองานที่ทำก็จะแบบเหมือนกับว่าต้องต้อนรับแขกผู้ใหญ่เยอะหน่อยก็จะค่อนข้างเป็นทางการเป็นเป็น
อืม
formal เยอะหน่อยอะค่ะพอดีได้นาฬิกามาเรือนหนึ่งก็น้องให้มามันก็เป็น Omega Speedmaster นี่ก็คือเป็นของที่น้องเขารักมากแล้วก็เขาใช้อยู่พักหนึ่ง
อืม
นี่เขาก็เกิดได้เรือนใหม่ขึ้นมาเพราะว่าเขาก็มาพบกับคุณเล็กเนี่ยเนาะ
โอเค
เขาก็ได้ advice ไปเขาก็ไปซื้อเรือนใหม่ทีนี้วันหนึ่งเขาก็ทำงานของเขาได้สำเร็จเพราะว่าเราช่วยเขาเขาก็เลยให้เรือนนี้เรามาแต่ว่าดูสิคะมันก็ค่อนข้างจะดูแมนมากมันไม่เข้ากับเรา
ครับ โอเค อืม
ก็เลยนึกถึงคุณเล็กก็เลยต้องมาหาหน่อย
โอเค ผมก็เห็นอันหนึ่งคือมันมีความ contrast ในเรื่องของแบบเสื้อผ้าใช่ป่ะกับนาฬิกาที่สวมใส่เออก็เลยแบบเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราลอง sharing อันเนี้ยให้กับท่านผู้ชมดูว่าแบบในเรื่องของการแต่งกายนะเสื้อสีโทนชมพูใช่ป่ะกับนาฬิกาที่เหมือนเอานาฬิกาของแฟนมาใส่อะไรเงี้ยก็เฮ้ยมันแบบ
<laughs> แมนมาก
ยังไงบอกว่าอะไรเงี้ยเออก็คิดในใจแบบนั้นนี่แหละทีนี้เดี๋ยวเราจะลองพูดถึงนาฬิกาเรือนนี้ก่อนนะครับก็นาฬิกาเรือนนี้เป็น Omega Speedmaster เป็นระบบไขลานคือระบบไขลานผู้หญิงก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
ใช่กำลังคิดเลย
คือผู้หญิงประเภทเหมือนหยิบแล้วก็สวมใส่ได้เลยทีนี้ผมก็เลยลองสัมภาษณ์คุณน็อปว่าเอ้ยคุณน็อปรู้จักนาฬิกาเรือนนี้ประมาณยังไงบ้างแบบเอ้ยมันนาฬิกาที่ดีมากเลยนะแล้วก็มันก็เป็น
อยากจะใช้มันเฉย
limited ด้วยเดี๋ยวก็อาจจะขอยืมมาถ่าย close up ให้ดูว่าแบบเฮ้ยมันมันสวยแบบไหนก็คือมันเป็นนาฬิกา
ๆได้เลยค่ะ
Moonwatch ก็คือ on the moon ในครั้งหนึ่งอดีตเนอะที่ผ่านมาก็คือไปบนดวงจันทร์ก็ใส่นาฬิการุ่นเนี้ยอืม
อืมออกใส่รุ่นนี้ไปดวงจันทร์
ใส่นาฬิการุ่นนี้ไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับโดยแบบนักบินอวกาศทำการใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งซึ่งนาฬิกาเรือนหนึ่งจะต้องมีความเสถียรมากมันเดินได้มันใช้การได้จริงนะครับอยู่บนสภาวะและน้ำหนักและยังเที่ยงตรงอยู่อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยก็จะมีการประกวดนะครับในนาฬิกาแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีทั้ง
ว้าว ค่ะ
Longines มี Rolex มี Omega มีหลายๆแบรนด์นะครับคือส่งเข้าประกวดอืม
อืม อ๋อ
แต่ว่านาฬิกา Omega รุ่น Speed Master เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ได้รับเลือกนาฬิการุ่นเนี่ยมันเคยถูกประกวดเพื่อที่จะไปอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันกลายมาอยู่บนข้อมือของคนที่แต่งตัวแบบเนี้ยเห็นไหมมันก็เลยแบบมีความ
<laughs>
contrast ไงเออผมก็เห็นว่าเฮ้ย
อืม ยังไง
มันยังไงวะเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยอ่าทีเนี้ยผมก็เลยจะทำให้
โอ้
นาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นรางวัลโหให้นาฬิกาแบบไซส์ใหญ่มากเลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
เอออันเนี้ย
ค่ะ
ก็ดูเก๋ดี ผมก็เห็นว่ามันมันมีความเก๋ดี
ค่ะ
ผมก็เลยไปหยิบสายหนังเส้นหนึ่งเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นหนังงู เออสำหรับท่านผู้ชมบางท่านที่แบบกลัวงูเนี่ย แต่ผมจะบอกว่าเวลาเราทำให้มันมีสีสันเนี่ย
อืม
มันก็มันก็มีเสน่ห์นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองลองเทียบดูนะบนข้อมือเนี้ย
สวยดีนะคะเออ
ก็ดูเก๋ดี อะไรแบบอะไรประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกสีชมพูเพื่อที่จะมาแมทช์กับเสื้อผ้าใช่ปะ
ค่ะ
ทีนี้ ก็จะสัมภาษณ์คุณออฟนิดหน่อยว่าแบบโอเคแล้วที่มาของการแต่งตัวแบบนี้คุณออฟเป็นใครทำอะไรมายังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณออฟจะใส่นาฬิกาเรือนเนี้ยมันไปในโอกาสไหนบ้าง
ก็วันนี้ไปทำงานก็คือในงานก็จะแบบเจอแขกผู้ใหญ่เยอะเนอะก็ทำหน้าที่รับแขกแล้วก็ต้อนรับเขาพาเขาเข้ามา
อืม
ดูแลเขาแนะนำเขาคือเราก็ต้องมีการ present ตัวเองมี grooming ที่ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ formal นิดนึงผู้ใหญ่ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นผู้บริหารหรือบุคคลสำคัญ
เช่น
ของประเทศของโลกหรือว่าอาจจะเป็น
แขกบ้านแขกเมืองเลยเหรอ
Royal Family อะไรอย่างนี้เราก็จะต้องพร้อมเสมอที่จะรับ
หรอ อืม
อืมก็เลยพยายามทำตัวให้พร้อมตลอดเวลา
โอเค
ค่ะ
ก็เหมือนว่ามีความเป็น formal เวลาเจอแขกผู้ใหญ่เออเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความสุภาพ
formal ในงาน
มีความเป็น
ค่ะ
formal
ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อยเนาะ
แต่ก็ไม่ทิ้งความความเก๋ไก๋เหรอ
สดใสความร่าเริงที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆได้ดีขึ้น
อ่าโอเค โอเค อันนี้คือความเป็นทางการก็จะต้องมีแบบ ความสดใสเหมือนมีดอกไม้เข้าไปอยู่ในเขาก็อยากจะดูอะไรที่สวยงาม
ค่ะช่วยสร้างบรรยากาศอันดีอะไรอย่างนี้
แต่รู้ไหมว่า คนยังไงก็ก็ต้องแอบเช็คของไงอยู่บนข้อมือ
<laughs> เออจริงค่ะ
เอาถูกไหม
อันนี้จริงมาก
ทีนี้ถ้าเขาเช็คของคุณออฟแล้วคุณออฟแบบใส่นาฬิกาเอ้ยเอ้ยเอานาฬิกาแฟนมาใส่นี่หว่าเอ้ามีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
เนื้อมันก็ดูขาดขาดกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น ก็จะต้องปรับลุคไง ให้แบบคนคนหนึ่งที่แบบมีความเป็นไม่รู้ว่าอย่างนี้เรียกสำหรับผมก็เรียกว่าเป็นแฟชั่นแบบหนึ่งเหมือนกัน เออก็ปรับ
วันนี้ก็มีสีสันหน่อย
ให้อ c เซสซอรี่อาจจะเป็นต่างหูวิธีการแต่งหน้ามาครบหมดแล้วแต่พอชูนาฬิกามามันไม่ใช่ไง
อืม
ก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดูหลังจากที่ผมแบบเปลี่ยนสายนาฬิกาแล้วให้คุณออฟได้ใส่
ค่ะ
เออแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา
อ๋อ
talk กันใหม่เนอะอ่ะเดี๋ยวอยากให้คุณออฟได้เอานาฬิกาสัก ออกมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมได้นาฬิกามาอยู่บนข้อมือของผมนะแล้วคุณออฟก็นั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละ ทีนี้ตอนเนี้ยพอแกะออกมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน มันเป็นนาฬิกาของผมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเป็นผู้ชายมากๆไงเออมันเหมือนของเรามากกว่าไม่ว่านาฬิกาเราจะดีหรือสวยหรือแบบมันดูดีมากแค่ไหนนะครับ
<laughs>
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่บนข้อมือ แล้วมันไม่แมทช์กับเราอ่ะมันจะไม่ใช่เหมือนนาฬิกาของเราไง
อืม
มันจะเหมือนนาฬิกาที่เราอ่ะยืมคนอื่นมา อันเนี้ยเป็นเรื่องที่
ใช่
สำหรับผมมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะ มันเป็นมุมมองจากคนข้างนอกมองเข้ามาหาเราว่าแบบ
อืม
เฮ้ยคุณไม่ใช่ตัวจริงนี่หว่า คุณไม่ใช่เจ้าของมันนี่หว่าหรืออะไรประมาณนี้เขาอาจจะคิดไปได้ต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับลุค ให้มันเป็นของของเขาจริงๆ แต่ก่อนอื่นก็จะมาพูดถึงนาฬิกาเรือนนี้นะ นาฬิกาเรือนนี้มันเป็น นาฬิกาที่เป็น limited นะ ก็คือครบรอบ ห้าสิบ ปี Limited Series มีทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรือนนี้เป็นเรือนที่พันกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เป็นที่ต้องการ ของแบบ
อืม
ผู้คนเลย เนื่องจากว่ามันมีความโดดเด่นมากกว่าความเป็น Speedmaster Moonwatch ธรรมดานะ นาฬิกาเรือนนี้เป็นเครื่อง หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็น sapphire จะเห็นได้ว่า มีเอกลักษณ์ของเขาคือว่า ม้าน้ำเนี่ยมันเป็นสีทอง แล้วก็หลังก็จะทึบ แบบนี้ เราก็จะไม่ได้ทำอะไรกับมันมากหรอก ก็คือถอดสายชุดนี้ออกไปเลย แต่ผมก็จะดูว่าตอนนี้ หูของมันเนี่ย เนื่องจากตัวนี้มันเป็น ยี่สิบ มิล แล้วก็หูที่ใส่เดิมมาเนี่ยก็เป็นหู omega เนอะ แต่จะเป็น สิบแปด มิล แต่เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นแค่ สิบหก มิลแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีความเพียว
อืม
แบบเรียวมาเข้ากับคนที่มีแขนที่เป็นสุภาพสตรี
นี่
เราจะลองทำมันให้ดูนะครับ อันนี้คือสายหนังที่ผมเตรียมมานะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นหู สิบหก มิลที่ผมเตรียมไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้ชุดที่เป็น สำหรับ omega เรือนนี้เนาะ อันนี้ชุดคอลเลกชันของเขา เป็นแบบ buckle เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความ matching บางอย่าง ก็คือฝั่งนี้จะเป็น ยี่สิบ มิล แล้วก็นี่ สิบหก มิล แล้วก็จะทำขนาด ของความยาวของสายเนี่ยที่ไม่ยาวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่สวมใส่เนี่ยก็จะต้อง match กับขนาดข้อมือด้วย เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวจะลอง
<laughs>
close อย่างนี้ก่อน เห็นไหมมันก็จะ match กันนิดนึง อ่า แบบนี้ ก็เก๋ๆก็ทำให้มันเก๋ๆ
สีสวยมากเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองให้คุณน็อปได้ลองใส่ดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ สีน่ารักมากเลยจริงๆเราเป็นคนชอบสีนี้แหละสีชมพ
เดี๋ยวูผมลอง
เป็นบรดเนี่ย
ใส่มา หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนสายนาฬิกานะให้กับนาฬิกาเรือนที่คุณออฟโปรดเนอะมันก็เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ
โปรดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เออไม่รู้แหละว่าจะสำเร็จอะไรมาก็ตอนนี้เห็นว่าคุณออฟก็เหมือนภูมิใจเนอะ ใช่ปะ
<laughs> รักเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวผมจะหยิบสวอตสีให้ดูว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น material ที่ผมแบบ มีจริงๆมันมีหนังหลายหลายประเภทมากเลย
อื ม
แต่ว่าหนังงูอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือหนังงูที่ที่ผมมีจริงๆเราทำได้หมดทุกสีแหละเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวนี้
ดูไม่ดูไม่ออกเนอะแบบอืม
ฟูเชีย นะครับ มันเป็นการออกแบบแบบหนึ่ง ที่ต้องใช้ความเขาเรียกใช้ความใจกล้าประมาณหนึ่งสำหรับคนที่จะสวมใส่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพูดถึงว่าเฮ้ยสายนาฬิกาเป็นหนังงูเนี่ยคือมันน่าตกใจไง
ค่ะ
แต่เวลามันสำเร็จมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้
ใช่ สวยมาก
มันก็อาจมีความเป็นไทยๆนิดนึง เวลาเรามองไกลๆเหมือนเป็นอะไรที่มันเป็น เป็นสารนะ
อืมจากสารเหรอ
เออ ใช่ก็ผมก็เห็นมันว่ามันคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันนะ
ดูครับดูครับ
นั่นแหละ อืมก็หวังว่าคุณอ๊อฟจะพอใจเนาะ
ชอบมาก
อ่าใช้ความพอใจ
<laughs>
อืมแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะลองดูนะครับว่าในครั้งต่อไปเนี่ยผมอาจจะได้เชิญท่านผู้ชมที่มาเยี่ยมชมผมในมโนแกลเลอรี่
อืม
แล้วก็แบบว่าไม่รู้อะมาแบบมาแบบเนี้ยใส่นาฬิกามาแล้วก็เฮ้ยทำอะไรกับมันได้บ้าง
ทำให้หน่อยอืม
อืม ก็อยากจะได้พูดคุย กับคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแบบโคตรดังโคตรโด่งดังอะคือคนธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่เขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่แตกต่างอันนี้คือความเป็นจริงเลย
ใช่
ที่เราก็เหมือนสะท้อนออกมาให้คนเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วในวิธีการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยในโลกเนี่ย
เนาะ
มันมีความสวยงามมันมีความมีชีวิตชีวาอะไรต่างๆมากมายเลยเนาะ
ใช่
โอเคก็ขอบคุณคุณออฟด้วยนะครับที่วันนี้แบบได้มาพูดคุย
อืมขอบคุณเล็กมากค่ะ
กับเรานะครับขอบคุณครับแล้วพบกันในครั้งต่อไปที่มโนแกลเลอรี่
ค่ะ <chuckles>